คุณกำลังรับฟังเรื่องชายชายที่คุณอาจไม่รู้เรื่องของผู้ชายบนโลกนี้กับผมพีรณัฐ ปัทุม ผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนยังไม่เข้าใจในเรื่องของผู้ชายที่มีความแปลก อย่างเช่นการที่ไม่ฉี่ลงในน้ำชักโครกเพราะจะมีเสียงดังหรือไม่ว่าจะเป็นการชอบไม่แต่งหน้าออกจากบ้านนะครับเพราะมันยุ่งยากชอบใส่เสื้อผ้าตัวเดิมๆชอบใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยเก็บตังค์เก็บเงินไม่ค่อยอยู่แน่นอนครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่เข้าใจและผู้ชายส่วนมากก็เข้าใจดีครับเป็นเรื่องฮาสนุกขำขันในวงผู้ชายแต่เรื่องในวันนี้เนี่ยที่จะพูดถึงเกี่ยวกับโถเยี่ยวกับโถส้วมนะครับที่เราจะพูดถึงในวันนี้ซึ่งมีประเด็นมากมายความคิดที่สร้างสรรค์ที่หลายคนยังไม่รู้แม้กระทั่งผู้ชายด้วยกันเองครับไปเชิญรับฟังกันเลยครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังเป็นอย่างทางการด้วยนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้คืออ่าคุณชินกับคุณน็อตนะครับผมสวัสดีคุณชินคุณน็อตด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้เราจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องโถเยี่ยวกับโถส้วมพวกเขาเลือกใช้อะไรกันมาพวกมึงอย่างแรกเลยพวกมึงเลือกใช้อะไร
โอ้โถส้วมไหม
โถส้วม
เออเข้าแบบโถส้วมเป็นห้องส่วนตัวดิ
อ่ะแล้วน็อตอะเราใช้อะไร
อืมต่อตัวเหมือนกัน
โถส้วม
ใช่แบบส่วนตัวส่วนตัว
อ่ะแล้วกูตัวเยี่ยวไงไอ้ไอ้กูตัวอ่ะส่วนตัวแล้วทำไมทำไมถึงเข้าโถส้วมโถส้วมกัน
ใช่
โลมันเป็นห้องแบ่งส่วนตัวดิ
ส่วนตัว
ควักสบายเลย
<laughs> ปลอดภัย
<laughs> ควักสบายเลยเออ
อ๋อปลอดภัยอะไรน็อตอะ
ควักสบายเลย
ใช่มันแบบส่วนตัวไงมันแบบ
ส่วนตัว
อืมนั่นแหละส่วนตัว
เอ้าเอาข้างนอกก็ส่วนตัวก็เวลาเข้าไปแล้วก็ปิดไง
ไม่ได้มันแปลกๆไม่รู้
มันแปลกอ่ะเอาก็เว้นเว้นกับเขา
ไม่แปลกๆสมมติเวลามีคนอยู่ข้างๆไหมกูจะปุ๊บนะกูเว้นนะช่องท้ายเลย <laughs> ถ้ากูเยี่ยวอะเวลามีคนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมช่องแรกปุ๊บกูไม่เอาช่องสองนะกูไปนู่นอะสุดเลย
เอาก็คือเอาไอ้เหี้ยปกติเขาเป็นช่องเดียวแต่อันนี้คือมึงเว้นไปเลย
เออกูไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับกู
ไปเยอะเลย
<laughs> เว้นไปเลยอะ
อ่ะ <laughs> แล้วสมมติเขาอยู่เต็มอ่ะทำไง
ฮะ
อ๋อแต่มันก็อ่ะถ้า
อยู่เต็มกูก็ไปนู่นแหละโถส้วมอะ
เอาไม่ถ้าเขาเข้าโถส้วมเต็มแล้วโถเยี่ยวมันเหลือโถเดียวแล้วเขาอยู่ไกลๆอะ
ก็ไม่เข้ายืนยืนอยู่นะเออยืนมองอะ
พี่รอ อ๋อแล้วน็อตอ่ะ
<laughs>
ถ้าโถส้วมเต็มทำไงเออถ้าเต็มโถส้วมเต็ม
ก็ถ้าถ้าเต็มเหรอ ก็คืออาจจะไปห้องน้ำอื่นเลยไม่ก็ไม่เข้าเลย
อ่ะแล้วถ้าปวดแบบปวดไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
กรณีพิเศษ
เออไม่รู้ว่าไม่สนเราไปห้องน้ำอื่นอ่ะ
เนี่ยอ๋อยังไงก็ต้องเข้า
อืมไปห้องน้ำอื่นอยู่ดี
อืมโหถ้าเป็นถ้าเป็นกูน่าน่าเข้าได้หมดแหละแบบโถเยี่ยวโถส้วมโถเยี่ยวมันสะดวกไงเดินไปปุ๊บมันจึ๊บไม่ต้องปิดเลยไม่ต้องปิดประตูเดินไปจึ๊บแล้วก็เอาตัวเองดันเข้าไปควักจบเลยจบงานเลยอันนี้
อ่า อืม เรื่องแปลกดี
เอ้า
รู้สึกแปลกเลย
มันแปลกเฉยโอ้ก็ยืนปกตินะแล้วแบบคิดว่าอนาคตมันจะใช้กันไหมเดี๋ยวแบบจะเข้ากันอย่างเดียวเลยโถส้วมเนี่ย
ก็สับมันใช้กูอะ
สักมันใช้
กูว่าถ้าเกิดโถเยี่ยวว่างก็เยี่ยวโถเยี่ยวถ้าเกิดไม่แบบคนเยอะก็โถส้วม
อืมอ่ะแล้วทำไมถึงไม่ชอบโถเยี่ยวอ่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ชอบอะอืมนี่เฉยเวลาแบบอยู่ข้างๆแปลกๆไอ้ให้ผู้ชายยืนเยี่ยวมองหน้า
ก็ใช้ได้ อ๋อ
<laughs> แม่งมีกูเคยมี feel แบบยืนเยี่ยวอยู่แล้วเขาหันมามองหน้ากูเหี้ย
เอ้า
แม่งเลยแบบเหี้ยเหรอมองกูไปเนี่ย
<laughs> ก็จะแบบทักทายกันไหมอะไรอย่างงี้เอ้าแล้วทำไมเราไม่ชอบใช้โถเยี่ยว
เออ
<coughs> มันนั่นแหละมันแปลกๆอ่ะแบบไม่ชอบอ่ะ
อืม
มันแบบชอบส่วนตัวมาก
ทักทายเอาซะสมมติเป็นเพื่อนเข้าข้างๆคุยกันต่อไงคุยกันยาวอย่างงี้คุยคุยแต่ข้างนอก
อืม ไม่ได้ไม่ได้ดิ
ไม่ได้ด้วย
อืมแบบชอบอืมใช้แบบโถส้วมไง
เออแต่ เคย มันมีมันมีเพื่อนไอการไอการไอการในกลุ่มเราเนี่ย
การ อ่า
มันมันเคยบอกว่า มันเคยคิดว่ามันจะผู้ชายด้วยกันอีกเข้าโถเยี่ยวแล้วมันก็เอาไอ้ตรงนั้นไขว้กันเป็นตัว เอ็กซ์ แล้วก็ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคิดได้ยังไงแล้วมันบอกว่ามันคิดว่ามันสามคนก็ได้เพราะมีคนถึงที่มองมาตรงกลาง
ฉี่ตรงกลางอะ
มันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นไอ้เหี้ยเอามี แล้วทำไมแบบเออถ้าฝาปิดอะไอ้โถส้วมไอ้พุ่งเข้าโถส้วมถ้ามันปิดอยู่พุ่งจะพุ่งจะเข้าไหม
เออ
ปิดอยู่เหรอ
อืมถ้ามันปิดอยู่
ปิดอยู่ก็เข้าไปดึงขึ้น
อ้าว แล้วมึงเจอสิ่งมหัศจรรย์ในนั้นน่ะ
ก็กดแล้วกดแล้วเดินออกไม่ก็ไม่กดนะ <laughs> หนีเลย
ก็ก็ได้เขาด้วย
หนีเลย
เกรงใจ คือแบบอะไรไอ้ก็
ถ้าเกิดไม่น่าเกลียดก็กดถ้าเกิดน่าเกลียดก็โอ้โหกูบาย
น่าน่าเกลียดนี่คืออะไรเหมือนแบบเป็นน้ำเลย
โอ้โหเป็นแบบโอ้โหเหลืองมาเลยก็ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
โอ้โห เอาแล้วถ้าน็อตอะปกติแบบอันนี้ป่ะเปิดไหมถ้าปิดอยู่
ปกติไม่ไม่เปิดก็คือไปห้องอื่นเลยอ่ะ
อ้าวแล้วถ้าถ้าห้องอื่นเต็มหมดอะเลือกห้องน้ำห้องเดียว
ก็ไปห้องน้ำอื่นเลย
ไปห้องน้ำอื่นอีกแล้วอ่ะแล้วถ้าปวดอะปวดมาก
ใช่ใช่ ก็ไปห้องน้ำอื่นอยู่ดีอ่ะ
ไปอื่นอยู่ดีคือเดินไปปุ๊บนิ้วแดกเลยอะไรอย่างงี้
ใช่
<laughs> ก็ไปถึงออกไม่ออกแล้ว
เออ ยังไม่กล้าเปิดจริง
อืมปกติมีมีประสบการณ์อะไรไหมกับการเข้าห้องน้ำ
เออ อืมก็ไม่ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
ไม่มีประสบการณ์แปลกๆเลยไม่มีแบบผู้ชายงูชะโงกอะไรแบบเนี้ยตอนเด็กๆมีไหม
อ๋อ ไม่ไม่เคยเจอไม่เคยเลย
อ๋อมึงมึงเคยโดนไหม
ไม่เคยมีแต่นั่นอะยืนเยี่ยวอยู่แล้วมองหน้ากูอะไอ้นั่นอะโถเชี่ย
ไม่เคย แล้วทำไมเขามองหน้ามึงอะแล้วมึงมึงหลบตาเขาไหมเขา
ไม่หลบกูว่าก้มของกูก็ปล่อยของกูอยู่ปึ๊บแล้วเหมือนแบบเราสัมผัสได้ใครมองกูแล้วก็หันไปปิ๊งอยู่ <laughs> มองทำไมวะ
คืออยู่ข้างๆกันเลย
ไอ้เหี้ย
อยู่ข้างๆกันเลยเหรอ
เออ
อ๋อแล้วทำไมตอนนั้นได้เข้าข้างกัน
เหมือนตอนนั้นรีบมั้งแบบเออเข้าเข้าไปเลยพี่เกียจเดินไปลึก
อืม อยู่เลยไปลึก
เออ
เออก็คือจบเลยแล้วเขาก็หันมามองมึง
เออมันเออของเขาไม่เหมือนกูหรือเปล่า
ทำตาปิบ
<laughs> ของไม่เหมือนกันหรือเปล่า
ๆเอ้ยเขามองด้านล่างมึงด้วยไปได้หรือไม่ได้มอง
ไม่มองกูโอ้โหแอนอะ <laughs> สุดเลย
<laughs> คือแอนเข้าไปสุดเลย
เออสุดเลย
ปิดมิดคือรอบตัวนี่หมดไม่มี
มิดเลยมิดเออมิดเลย <laughs> มิดเลย
<laughs> คือไม่มีเลยไม่มีใครเอ้ยยังไงก็มึงไม่เห็นแน่นอน
เออ ไม่เห็น
แน่นอนโอ้โหเชี่ย
กูยังไม่เห็นของตัวเองเลย
อ๋อก็คือแบบมึงเข้าแบบจิตวิญญาณเลยเข้าไปในนั้น
เออใช้สัมผัสล้วงหาเอา
จับ <laughs> แล้วถ้าสมมติอ่ะเออเรื่องหนึ่งเวลาพวกมึงเข้าน้ำเวลามึงถ้าแบบโถส้วมใช่ป่ะพวกมึงฉี่แบบฉี่ตรงนั้นไหมขอบ ขอบแบบไม่ให้มันโดนน้ำอ่ะ
อ๋อแต่ตรงขอบมันจะมีขอบกั้นแล้วต้องก็ต้องยกขึ้นไง
เออ อ่ะไม่กูหมายถึงว่ามันจะมีน้ำใช่ป่ะตรงกลางอ่ะมึงยกขึ้นอยู่แล้วแหละมันต้องยกอยู่แล้วเออแล้วฉี่อ่ะมึงจะฉี่โดนไอ้ตรงขอบไหมให้มันไม่มีเสียงหรือว่ามึงฉี่ลงไปเลยแบบไม่สน
อ่า อ๋อฉี่ลงไปเลยแต่ก็เก็บไม่ให้โดนขอบเก็บเก็บลาย
ไม่ไม่กู
<laughs> เก็บ
อ่ะไอ้เหี้ยอะไรอันนี้โถนะอ่ะแล้วมันมีน้ำตรงกลางใช่ไหมหมายถึงว่าฉี่ขอบขอบให้มันน้ำมันไหล
อ่ะ
คือไม่ให้ไม่ให้มันโดนน้ำเต็มๆเพื่อให้มันเกิดเสียงอะ ได้ทำไหม
อ๋อ แล้วแต่การควบคุมมันเนี่ย
อ๋อแล้วแต่การควบคุม
มามันก็เป๋
ไอ้กูแบบกูแบบว่าแล้วแต่ว่าบางคนเขาคุมเพื่อไม่ให้แบบว่ามันเสียงดังไงเดี๋ยวคนข้างๆเขาได้ยินอย่างนี้
<laughs> คุมไม่อยู่ อืม
เออกูก็ไม่เข้าใจอาจจะเป็นความขี้อายอะไรน็อตอะเป็นไง
อืมก็เออเล็งๆที่มันไม่โดนน้ำแต่แบบบางห้องน้ำมันก็แบบแบบน้ำแม่งปิ่มๆแม่งจะแบบล้นชักโครกอยู่แล้วเออมันก็ต้องแบบมีข้อ
<laughs>
control นะตอนนั้นอะ
ก็คือ control ไม่ให้โดดน้ำคือ
<laughs>
คือเพราะอะไรทำไมถึงแบบไม่อยากให้เสียงดัง
ไม่รู้มันแปลกๆเสียงดังเสียงแป๊ะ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 
เอาไปไปไปเอาก็เหมือนน้ำหยดไงลงในสิ่ง
<laughs> นี่มันรัวด้วย
<laughs> เอาให้มันแบบเกิดเสียงอะไรอย่างงี้บ้างไงเอออย่างไรก็จะเขาจะได้รู้ว่าเราเข้าไปทำอะไรในนั้นเออไม่ใช่แบบไอ้เข้าไปแบบพี่ไม่ไม่มีอะไรเลยก็เหมือนเข้าไปแต่พี่อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
แม่แล้วมันไม่มีแล้วใช่ไหมแบบส่วนใหญ่ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องอื่นอีกแล้ว
อืมไม่มีนะไม่มีใช่
ไม่มีแล้ว อืมจริงๆก็นะฮะเรื่องของผู้ชายในส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดูมีมากมายนะครับในห้องน้ำนะก็มีการที่อาจจะมีฉี่แล้วเว้นบ้างผู้หญิงอาจจะเคยได้ยินแล้วไอ้ที่เว้นเนี่ยแต่ว่าชิ้นนี้อาจจะแปลกหน่อยคือเว้นมันเว้นเป็นคืบเลยคือถ้าเว้นได้คือเป็นคืบใส่แบบไปอยู่สุดเลยไม่ไม่อยู่กับใกล้คนแล้วอะไรอย่างนี้นะถ้าเป็นผมก็พอผมเข้าผมก็เว้นบ้างแต่ถ้าเต็มก็ผมไม่ส่วนตัวไม่คิดอะไรอยู่แล้วนะครับเข้าเข้าไปนะเรื่องของชายชายของเรานะครับอ่าก็มีประมาณนี้ครับ คำถามในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟัง Rueang Chai Chai จนจบและยังมีประเด็นอีกมากมายหลายๆอย่างที่เรายังไม่พูดนะครับฝากติดตามเราใน episode ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ